วันนี้นะครับผมก็จะมาให้อาหารปลา ที่บ้านตอนเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าเวลาผมให้อาหารปลาเนี่ยผมให้อะไรบ้าง ในตอนเช้าส่วนใหญ่ก็เนี่ยครับจะมีพวกอาหาร อันนี้จะเป็นเตต้าบิดนะครับ เป็นอาหารเม็ด อาหารเม็ดนี่ก็จะให้ทุกๆวันนะครับ แล้วก็ค่อยๆให้ทีละนิดอย่างเงี้ยครับ นะครับ อันนี้จะเป็นอาหารเม็ดแรกๆเพราะว่าอาหารเม็ดเนี่ยมีข้อดีคือค่อนข้างสะอาดนะครับ แล้วก็มีแร่ธาตุมีวิตามินต่างๆสำหรับความต้องการของปลานะครับ แต่บางครั้งเนี่ยครับถ้าเราให้อาหารเม็ด ไปตลอดนะครับ ปลาบางครั้งมันก็จะแบบ ไม่ค่อยได้ แร่ธาตุอาหารที่ ครบมากมายอะไรนะครับ ทีนี้เราก็เลยต้องแบบบางอย่างเนี่ยปลาบางตัวก็จะกินอาหารเม็ดยาก เราก็จะเสริมพวก หนอนแดงแช่แข็งอย่างเงี้ยครับ หรือไรทะเล ไรแดงอะไรก็ได้ แต่ว่าไรแดงค่อนข้างสกปรกไม่ค่อยแนะนำถ้าปลาตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ หนอนแดงแช่แข็งกับไรทะเลนะครับ มันก็จะมีความ ปลาเนี่ยมันจะได้มีความรู้สึกเหมือนมีธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็เสริมด้วยอาหารเม็ด แต่ว่าอาหารเม็ดจะให้เป็นหลักๆมากกว่า เพราะว่าเวลาที่เราให้อาหารเม็ดนะครับ มันก็จะทำให้ปลาเนี่ยมันมีความมีสีสันมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาให้หนอนแดงแช่แข็งดูนะครับ ส่วนใหญ่หนอนแดงแช่แข็งมันก็จะมาเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยข้อดีครับ คือเราก็แกะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ให้เลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ แล้วก็ปลาจะชอบกิน ของผมนี่จะไม่ค่อยละลายน้ำนะครับ ก็คือให้เป็นทั้งก้อนแหละ แล้วก็ปลามันจะค่อยๆตอดทีละนึง คือเวลาเราให้หนอนแดงนะครับ คือให้มันตอดให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยให้อีกก้อนหนึ่งอาหารอาจจะได้ไม่ถึงพื้น แต่ในกรณีเรามีปลาแบบ ตามพื้นเยอะๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวมากนะครับ เราก็สามารถให้ไปเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะแบบ ปลาที่พื้นเนี่ยเวลาอาหารเหลือก็จะดีครับ อันนี้ก็คือเวลาเราเลี้ยงปลานะครับ พยายามเลี้ยงปลาให้มันหลายระดับอะครับ มันก็จะได้ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะมากนะครับ สิ่งสำคัญเวลาน้ำเสียหรือ ตู้ปลาที่มันมีสิ่งปฏิกูลมากนะครับ บางครั้งเกิดจาก การที่เราให้อาหารปลาเยอะจนเกินไปนะครับ แล้วก็อาหารถึงพื้นอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็เน่า มันก็จะทำให้ปลาเนี่ยบางครั้งไปกินก็เป็นโรคได้ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ แต่เวลาที่ผมให้อาหารจริงๆเนี่ยผมจะให้แบบพอประมาณไม่ได้แบบอัดมาก ถ้าเราอยากให้ปลาโตเร็วๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเนี่ยให้อาหารปลาที่มันน้อยๆหน่อยครับ แต่ว่าให้บ่อยๆ แล้วก็ เปลี่ยนน้ำด้วยนะครับ บางคนเนี่ยอยากให้ปลาโตเร็วๆนะครับ แต่ว่า ให้อาหารเยอะมาก แต่ว่าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนน้ำหรือการโฟน้ำมากๆนะครับ เวลาปลากินไปนะครับ ของเสียใน ในตู้เนี่ยมันก็จะเยอะ พอมันเยอะใช่ไหมครับมันก็ปลามันก็จะสุขภาพไม่ดีมันก็จะเป็น ตายได้ทีนี้เวลาที่เราอยากจะให้อาหารเยอะนะครับหรือว่าอยากให้ปลาโตเร็วเราก็ควรคู่กับการเปลี่ยนน้ำด้วยวันหนึ่งประมาณสัก 30% ส่วนใหญ่ในตู้นี้ที่ผม เลี้ยงนะครับก็ จะไม่ค่อยได้ลดน้ำเท่าไหร่จะเปิดน้ำตรงนู้นเลยแล้วก็ อาศัยคือน้ำใหม่แล้วก็เปลี่ยนไปเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันแบบว่าการเปลี่ยนของอุณหภูมิน้ำแล้วก็คุณภาพของน้ำเปลี่ยนแบบกระทันหันมากจนเกินไปครับ ไม่งั้นปลามันจะช็อกตายได้นะครับเนี่ยครับอันนี้เวลาปลามันหมดเนี่ย มัน ก็จะรอละเราก็ให้อันใหม่ไปได้นะครับ ทีเนี้ยเวลาที่เรา ให้อาหารปลา ไปในตู้เนี่ยครับ ก็สิ่งหนึ่งก็จะเป็นการดูปลาด้วยนะครับว่า ถ้ามันมีการแย่งชิงอย่างเงี้ยครับปลามันก็จะสุขภาพแข็งแรงอันนี้โอเคสบายใจ แต่มันจะมีปลาบางตัวที่ซึมๆไม่กินหรือยังกลัวเนี่ยครับเราก็ต้องดูว่าเขา ไม่กิน เพราะว่ามันเขากลัว ปลาตัวอื่นหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่สบายอย่างปลาถ้ามันเคยกินอยู่แล้วมันแยกตัวไปไม่กินเนี่ยแสดงว่ามันจะเริ่มมีปัญหานะครับอันนี้เราก็ต้องกลับไปดูแล้วว่ามันเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ครับหลักการง่ายๆของการเลี้ยงปลานะครับนี่ นะครับ อันนี้ผมก็จะให้ประมาณ12เม็ดนะครับแต่ความจริงก็บางวันก็ให้1แพ็คไปเลยนะครับ นะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะเน้นอาหารเม็ดแล้วก็เสริมด้วยหนอนแดงเนี่ยครับปลามันก็จะไม่ค่อยเบื่ออาหารแล้วก็สุขภาพดีนะครับนี่ นะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นพวกอันตัมเนี่ยครับถ้าเมื่อก่อนผม ไม่ได้เลี้ยงด้วยอาหารเม็ดตั้งแต่แรกเกิดนะครับปลาจะกินอาหารเม็ดค่อนข้างยากซึ่งมันไม่กินเลยก็เลยต้องให้หนอนแดงช่วยด้วยอันนี้คือเวลาที่เราอยากจะเลี้ยงปลานะครับก็ถ้าเราซื้อมาตั้งแต่เล็กควรจะฝึกให้มันกินอาหารเม็ดแล้วมันจะชินมากนะครับในการกินอาหารเม็ดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง สำหรับ มือใหม่นะครับที่ กำลังไปซื้อปลานะครับผมแนะนำนะครับเวลาที่เราซื้อปลามาวันแรกหรือ 1-2-3 วันแรกเนี่ยครับปลาไม่กินอาหารมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการเวลาในการปรับตัวในการที่จะอยู่กับตู้อยู่กับปลาตัวอื่นหลังจากนั้นปลามันจะค่อยๆกินนะครับไม่ต้องรีบนะครับบางคนเนี่ย ซื้อปลามาใหม่เลยอะครับปลามันยังไม่ชินกับตู้ยังไม่ชินกับระบบ แล้วก็ปรับตัวเข้าไม่ได้พยายามจะให้มันกินอาหารให้ได้ครับซึ่งพอมันกินไม่ได้อาหารมันจะเหลือถึงที่พื้นพอเหลือถึงที่พื้นปุ๊บ น้ำก็เสียปลาพอถึงเวลาที่มันหิวมันดันไปกินอาหารที่เน่าเสียมันก็จะเป็นโรคได้มันอันเนี้ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ปลาที่เราเลี้ยงอยู่เป็นโรคตายได้นะครับอันนี้ก็ควรระวังอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากไม่ต้องรีบร้อนนะครับปลาพวกนี้มันอดอาหารได้ 7-10 วันอย่างสบายๆเลยนะครับ วันนี้เราก็เอา เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการให้อาหารปลามาให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำอาหารปลาอีกหลายๆอย่าง แล้วก็วิธีการให้อาหารวิธีการเปลี่ยนน้ำต่างๆนะครับสำหรับคนที่ มือใหม่กำลังเริ่มเลี้ยงปลานะครับ ก็คอยติดตามคลิปนะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับปลานะครับ แล้วก็ เคยเจอปัญหาก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาให้ผมก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาลองมาทำ คลิปนะครับว่าการที่มันเกิดปัญหาอย่างนั้นนะมันเกิดจากการที่เราเลี้ยงปลา ผิดวิธีแบบไหนนะครับ หรือว่าเกิดจากการที่เราไม่ได้ระวังอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟัง วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ